สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับ ผมแบล็คประกรณ์นี้นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าประวัติเรือพิฆาตชิมาคาเซะกันนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ IJN ชิมาคาเซะเธอเป็นเรือพิฆาตรุ่นทดลองของกองทัพเรือจักรวรรดิญี่ปุ่นในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ชิมาคาเซะเธอได้รับการวางกระดูกหมู่ในวันที่ 8 สิงหาคมปี 1941 สร้างเสร็จและปล่อยลงน้ำหรือวันเกิดของเธอในวันที่ 18 กรกฎาคมปี 1942 และได้เข้าประจำการในวันที่ 10 พฤษภาคมปี 1943 ระวางขับน้ำ 2,570 ตัน ยาว 129.5 เมตร กว้าง 11.2 เมตร ความเร็วสูงสุด 40.9 นอต ถือได้ว่าเป็นเรือพิฆาตที่เร็วที่สุดในสงครามโลกครั้งที่ 2 ติดตั้งปืนหลักขนาด 127 มิลลิเมตร จำนวน 6 กระบอก ติดตั้งท่อยิงตอร์ปิโดขนาด 610 มิลลิเมตร จำนวน 15 ท่อยิง ซึ่งในคลาสของชิมาคาเซะนั้นมีแผนการสร้างออกมาถึง 17 ลำ เสร็จเพียงแค่ลำเดียวและอีก 16 ลำถูกยกเลิก ในวันที่ 10 พฤษภาคมปี 1943 เธอได้รับมอบหมายให้อยู่ในกองเรือที่ 1 ของกองทัพเรือจักรวรรดิญี่ปุ่น และได้เข้าร่วมในการอพยพทหารญี่ปุ่นในเกาะคริสกาไปยังหมู่เกาะอาลูเชียน ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนสิงหาคม ในเดือนกันยายนและเดือนตุลาคม ชิมาคาเซะก็ได้ทำการคุ้มกันเรือระหว่างโยโกสุกะและเกาะทรัก และในปลายเดือนตุลาคม เธอก็ได้คุ้มกันเรือจากเกาะทรักไปยังอินิเวทอก เนื่องจากการโจมตีทางอากาศของสหรัฐเพิ่มมากขึ้น เธอยังคงทำหน้าที่เป็นเรือคุ้มกันที่เกาะทรักจนถึงเดือนมกราคมปี 1944 ในวันที่ 12 มิถุนายนปี 1944 เธอก็ได้มีส่วนร่วมในการคุ้มกันเรือประจัญบานยามาโตะและเรือลาดตระเวนหนักมายะจากคูเระไปยังมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์ และหลังจากนั้นเธอก็กลับไปที่คูเระเพื่อซ่อมแซมและปรับปรุงปืนต่อต้านอากาศยานของเธอ ในเดือนกรกฎาคมปี 1944 ชิมาคาเซะได้คุ้มกันทหารเพื่อไปยังโอกินาวา และหลังจากนั้นเธอก็เดินทางต่อไปที่ประเทศบรูไนในวันที่ 20 ตุลาคมปี 1944 ในวันที่ 23 และ 25 ตุลาคม ในยุทธนาวีที่อ่าวเลเต ชิมาคาเซะก็ได้ช่วยเหลือลูกเรือของเรือประจัญบานมูซาชิ และลูกเรือของเรือลาดตระเวนหนักมายะ ในการรบที่ซามา ชิมาคาเซะไม่ได้รับความเสียหายจากการโจมตีทางอากาศ แต่ก็ได้ปะทะกันเล็กน้อยกับเรือพิฆาตอาคิชิโมะ และหลังจากนั้นเธอก็กลับไปที่มะนิลาในวันที่ 31 ตุลาคม ในวันที่ 4 พฤศจิกายน ปี 1944 ชิมาคาเซะก็ได้เป็นเรือธงในกองเรือพิฆาตที่ 2 ภายใต้คำสั่งของพลเรือตรี มิคิโอะ ฮายาคาวะ และได้รับมอบหมายให้คุ้มกันทหารจากกรุงมะนิลาไปยังออร์มอก และหลังจากนั้นเธอก็ถูกโจมตีทางอากาศอย่างหนักจากเครื่องบินของ Task Force 58 เมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน ปี 1944 หลังจากนั้นเธอได้รับความเสียหายอย่างหนัก ไฟไหม้ไปทั่วลำเรืออยู่หลายชั่วโมง และหลังจากนั้นเกิดการระเบิดและจมลงในวันนั้น มีผู้รอดชีวิตทั้งหมด 131 คน ได้รับการช่วยเหลือจากเรือพิฆาตวาคัสกิ แม้ว่าเธอนั้นจะมีความเร็วมากเพียงใด แต่สุดท้ายก็หนีความเร็วของเครื่องบินไม่พ้นอยู่ดี ปิดฉากเรือพิฆาตที่เร็วที่สุดแห่งกองทัพเรือจักรวรรดิญี่ปุ่น IJN ชิมาคาเซะ